โอเคนะ เก่งจริงๆเลยผู้หญิงคนนี้ เก่งจริงๆเลยนะ
มึงจะรีบตัดให้ตัวสิ
เก่งจริงๆเลยนะ
กูเจ็บไปแค่นั้นนี่
ตัวแค่นี้โอ้โห
เจ็บใจต่อยนี่
เจ็บมากเลยเหรออ่ะนี่ได้ปะอ่ะลงมาอย่างนี้ไม่เจ็บแล้วเห็นปะ ไม่เจ็บแล้วเห็นไหมโอเคโอเค
มึงไม่เจ็บแต่กูเจ็บ
ไม่เจ็บแหมมาโกหกว่าไม่เจ็บ
มึงรู้ได้ไงไงจัด
โอ้โห เสียงดังเหรออย่ามาเสียงดังนะ อย่ามาเสียงดังนะ
มึงเนี่ยมาเก่งกับกูนะกูเตะมึงได้นะจัด
อย่ามาเสียงดังนะขอร้อง
เดี๋ยวดิ
รู้ สวัสดีค่ะ
ไม่อยากเดียวเจ็บตัวเร็วๆก่อน
โอเคโอเค ยังไม่ทันจะสระเลย
ก็มึงทำมันนั่นเดินไปเลยมันไม่หาพ่อมึงเหรอพ่อมึงตายนะไอ้จัด
แม่เทพไม่ยอมสระผมอะค่ะพี่ๆหนูบอก
มึงใจเหี้ยอะไรมันสั่งกับมันก็จากไปเลยไอ้จัด
โอ้โหกว่าจะสระได้ไม่ยอมสระเลยหนูบอกมันไม่ได้เดี๋ยวมันสกปรก
โอ๊ยตอเหลวว่ะ กูต้องการนะจ่ามึงอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จะจ่าตั้งแต่เมื่อวานแม่พรุ่งนี้ก่อน
แม่อย่าด่าหนู หนูมาสระ
กูด่าเรื่องจริง
หนูมาสระให้แล้วเนี่ย
โอ้ยคัน
คันใช่ไหมคะโอ้ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย โอ้ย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 
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ใจเย็นใจเย็นนะจ๊ะองค์หญิงองค์ลูก โอเคสวัสดีค่ะมาสระหัวแม่เทพค่ะ
นั่น เห็นไหม แม่ยังจะบัดดีเจ้าก็เฮ้ย
แป๊บนึงดิ เอ๊ะไอขวดอยู่ไหนอะขวดน้ำที่ลูกวางไว้ตรงนี้แม่ไปวางไว้ไหนอะ
มันไม่มีหรอกมึงไม่ได้มาวาง
แป๊บนึงนะเพื่อนๆแป๊บนึงนะคะ
โอ้ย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 
อ่ะเจอละโอเค
โอ้ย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 
อย่ามาร้องโอ๊ย เป็นการสระผมนวดผมให้คุณแม่ค่ะเพื่อนๆนุกกี้เป็นคนรักสะอาดค่ะ
สะอาดก็พอก็แบ่งเร็วๆสิ
แป๊บนึงสิมันก็ต้องล้างน้ำเปล่าก่อนปะโอ้โหจะเอาได้อย่างใจเลยอันนี้คือน้ำยาสระผมสุดอ่อนโยนนะคะ
มันไม่ได้จ่าหมอยกูหรอกเพราะหมอยกูไม่มี
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวขออาบน้ำให้แม่ก่อนไม่ใช่ค่ะสระผมนะคะ
เป็นกลับอย่าโกรธแม่นะเพราะลูกคนนี้แม่ก็ด่าแม่ด่าลูกแม่ไม่ด่าเป็นกลับนั้น แม่รักเป็นกลับ
โอเค รอแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆทุกกี้ขอสระหัวเพื่อให้ก่อนนะคะไม่ได้ค่ะเพื่อนๆหัวมันต้องสะอาดนะคะ เป็นเพื่อความแบบสุขอนามัยนะคะเพราะพรุ่งนี้ต้องพาแม่ไปหาหมอค่ะ
คันว่ะ
โอ้คันมากเลยเหรอคะโอ้
โอ้ย มันว่ะอีจัด
แหมนานๆจะได้หอมพี่ขอที่
โอ้ย อีโน้ตเลย ตากูเจ็บแล้วตากูเร็วๆหน่อย
ไม่เจ็บหรอก
ไม่ มันเจ็บป้อมันจัดกูเจ็บนะ
โอเคโอเคโอเคไม่เจ็บแล้วนะ
มันเจ็บ
มันเจ็บอะไรอ่ะ
มันเจ็บใจคอ
โอเคโอเคอ่ะอย่างเงี้ยไม่เจ็บแล้วนะ โอเคโอ้คันเกาตรงนี้หน่อยนะคะ ไม่เจ็บหรอกค่ะเพื่อนๆอาจจะเป็นแบบว่าช่วงนี้มันจะเป็นวันวาวุ่นของวัย
โอ้ยมึงเก่าไม่ให้มึงนวดอีอ่ะ
อาจจะเป็นวันวาวุ่นของวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นเลข6ค่ะ
ตรงกลางหัวเลย
โอเค ใจเย็นดิ สั่งอยู่นั่นแหละวะ แม่คันค่ะ
แกจ่ายเลยจ่ายผมไม่กูก็จ่ายกี่ปีเอ้ยกูร้องไห้แม่ง
แม่หนูก็อยากจะให้ทุกคนเขาดูว่าเขาคิดถึงแม่เทพอะเนาะเพื่อนๆเขาคิดถึงไม่ได้เจอกัน
ไม่ต้องมาคิดถึงแม่ป่วยอยู่
เพื่อนๆเขาถามว่าแม่เทพเป็นไงบ้างเขาจะโอนตังค์ให้เนี่ย
กูไม่เชื่อมึงหรอก
เดี๋ยวหนูให้ตังค์นะ 3,000 พรุ่งนี้เอาไหม
เฮ้ย
เอาไหม 3,000อ่ะ
กูไม่ต้องการมึงนวดกูต้องการให้มึงเกากู
โอเค สะใจยัง อันนี้
ตรงกลางหัว
เป็นการสับน้ำแรกนะคะ อุ้ยอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
ทันไหม
โอ้ย มึงไม่ฟังเสียงกูค้างเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
เงียนมา
ย อ่ะอีกนิดนึง ต้องสระ2 รอบนะคะสวัสดีนะ
รอบเดียวพอกูเจ็บกูแล้ว
ไม่ได้แม่เดี๋ยวรอบสองจะเป็นการลูบ
โอ้ย
ๆรอบสองจะเป็นการลูบๆนะคะ
โอ้ ย โอ้ย
โอ้ยอะไรอีกล่ะ
โอ้ยกันหนี
โอ้ยอะไรอีกล่ะโอ้ย
กันหนี โอ้ย โอ้ยแม่ง ไปเป็นช่างไม่ได้หรอกแค่จับผมไม่กูแม่งหน้าตาก็เปียกหมดกระเด็นหมด
โอเคค่ะเดี๋ยวอีกรอบนึงนะคะคุณแม่ใจเย็นก่อนนะคะ
เดี๋ยวดีกูกันหนังหัว
ใจเย็น โอเคแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวไล่น้ำอยู่ค่ะใจเย็นนะคะองค์หญิงแป๊บหนึ่งนะคะ ไล่น้ำก่อนนะคะเพื่อนๆองค์หญิง จุ๊บพี่ก่อน
โอ้
โอ้ยอาบน้ำก็ร้องเช็ดตัวก็ร้องล้างจิ้มล้างตูดก็ร้องสระหัวก็ร้องร้องตลอด
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อ่ะสระอีกรอบนึงเพื่อความ
โอ้ย
luxury แม่
กูกันตายก็เขาเรียกอะไรต้นตอเหรอ
ท้ายคอใช่
กูกันมากเลยว่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะเกาให้ค่ะรอใจเย็นแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะ
ไม่ได้เกาแล้วเอาหนังหัวกูออกนะ เนื้อกูเปื่อยนะ
เพื่อนๆคะคลิปนี้ให้กำลังใจ Nookkie Pretty กระเทยช่างฝันด้วยนะคะ
อย่าไปให้กำลังใจมัน ให้กำลังใจแม่ดีกว่า
ใครก็ได้ใครที่เข้ามาดูนะคะกดหัวใจให้ลูกกตัญญูกตเวทีด้วยนะคะคุณพี่
กระตะเวตี้กระตะเวหีกูเลย
อ่ะยกเดี๋ยวจะเอาไว้พอแล้ว
โอ้ ยคันโอ้ย
โอ้ยมันไหม
มัน
มันไหม
โอ้ยเอาก็ยังไม่มันก็ไม่ต้อง
ขอหอมนิดนึง ขอหอมนิดนึง พรุ่งนี้ต้องไปหาหมอค่ะพี่
พอแล้วตังเลยจ้าไม่ได้ มึงจะมา
เพื่อความสะอาดไงคะคุณแม่ อีกนิดนึงอีกนิดนึง แม่เขามันค่ะ
ไอ้ลูก
แม่เขามันค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะสระสองรอบเสร็จแล้วนะคะทุกคน
ไอ้น้องดอกทอง จะเตะใจ
โอ๊ย จะบอกว่าอะไรดอกโอเค แป๊บนึงนะคะเพื่อนๆขอล้างน้ำให้คุณแม่หน่อยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อยู่เฉยๆสิ
มึงเอาอะไรมาจีดอ่ะ
น้ำเปล่าค่ะ แป๊บนึงนะคะคุณหญิงล้างหูค่ะ เพื่อนๆคะกดหัวใจให้ลูกกตัญญูกตเวตี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเป็นตัวจะแม่มันกระต่ายหีอ่ะ
แม่อย่ามาพูดจากับนุ๊กอย่างนี้นะ
อะไรกูจับมือกันได้ โอ้ยมันละโอ้ย พอแล้วไหมเปียกหมดเลยหน้าตากู
ไม่เป็นไรมันน้ำสะอาด
โอ้ย กูรู้ว่าน้ำสะอาดมันกระเด็นมากูลืมตาไม่ได้
เพื่อนๆคะอย่าลืมรักคุณแม่อย่างที่นุกกี้ทำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยตายแล้วน้ำเต็มถังแล้วรอแป๊บนึงนะแม่เดี๋ยวนุกกี้ไปเทน้ำทิ้งก่อนค่ะ
กูว่าแล้ว
อยู่เฉยๆ
โอ้ยหยอกกันตองเลย
โอ้ยมีความสุขค่ะคลิปนี้18บวกร้องสวยไม่เหมาะเชิญนะคะนะนุกกี้เป็นคนชอบใหญ่แม่ด่านะ สาวผมค่ะสนุกสนานค่ะ
แต่กูเจ็บกูอ่ะ
ไม่เจ็บหรอกโห
มึงรู้ได้ไงบอกตอง
โอเค อ่ะ โหเก่งมากเลยคนไรเก่งจังเลย
พูดกูไม่ใช่เด็กก็เลย
สวัสดีนะคะทุกคน เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวต้องล้างน้ำสะอาดอีกรอบนึงนะคะ เพื่อความ luxury นะคะแม่รออยู่ตรงนี้ก่อนนะอย่าไปไหนนะ
โอ้ ยพี่ใหญ่
โอ๊ย ร้องอยู่นั่นแหละ
เฮ้ย เฮ้ย
โอเค ไปเทน้ำทิ้งก่อนนะคะทุกคน
เฮ้ย
แม่จริงๆเลย อีกน้ำหนึ่งเดี๋ยวล้างอีกน้ำนึงก็เสร็จละ โอ้ยนุกกี้นี่บอกเลยนะคะเพื่อนๆนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีกับเด็กๆสมัยนี้เลยนะคะดูแลพ่อแม่ค่ะ เป็นการดูแลพ่อแม่นะคะ แล้วก็บวกกันเล่นด้วยค่ะเป็นการดูแลพ่อแม่กับบวกกับเล่นด้วยค่ะเป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งเลยค่ะคือการแกล้งคุณแม่นะคะ นุกกี้เป็นการแกล้งคุณแม่ที่บอกเลยว่าแก้เหงาได้ ชนะงักแหล่นะแม่เนาะ อ่ะมาเริ่ม ล้างนี่ก็เสร็จแล้วค่ะแล้วก็ไปเป่าหัวกันนะจ๊ะ วันนุกกี้ล้างหัว อยู่เฉยๆนะองค์หญิง
หางใจก่อใจนะสะอาดนะ
ได้เลยได้เลยทั้งทอท้ายเลยท้ายทอเนี่ยท้ายทอเนี่ยเลยจะล้างให้เลยใจเย็นนะ องค์หญิงพัดเล็ก
โอ้ยมึงจะแย่ทำไมหูมึงไม่แย่หีกูดีกว่าว่ะ
เดี๋ยวหูมันไม่สะอาด
ไม่มีใจไปเรียหรอก
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Nookkie Pretty ไทยฝันนะคะทุกคน แป๊บนึงมานึงน้ำมันไหลทิ้งช้ามากเลยอ่ะองค์หญิงรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
โอ้ยเปียกหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเรามีผ้าเช็ดตัวที่ดูดี
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
<laughs> อาจจะทุเลนิดนึงนะคะทุกคน
โอ้ย
สดชื่นยัง
โอ้ยจะตื้นป้องมึงเจ็บกูหมดแล้ว
โอเค เดี๋ยวขออีกนิดนึงขออีกน้ำนึงนะคะทุกคน โอ้ยตายแล้วแม่สะอาดหอมหวนมากเลยค่ะสดชื่นจริงๆเลย
โอ้ยกูโตสบายกูเลยล่ะ
<laughs> โอเคเสร็จ โอเคค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ลาเพียงไปเท่านี้นะคะเพื่อนๆนะยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะอย่าลืมรักคุณพ่อคุณแม่อย่างที่นุกกี้ทำนะคะนะ
มันไม่ได้รักแม่เลยอีเนี่ย
18บวกโลกสวยไม่เหมาะเชิญนะคะนะคลิปนี้นะคะนุกกี้เป็นคนที่ชอบแหย่ให้แม่ด่านะคะอาจจะมีคำพารุสบาดบ้างก็อย่าถือสาคุณแม่และครอบครัวเรานะคะนี่เป็นความรักแบบบ้านๆสำหรับครอบครัวเราค่ะ
แม่ด่าไม่เป็นนะลูกจ๋า
รักมากเลยครับ
โอ้ยอย่าหอมแม่ดิ
ไปแล้วนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้นุกกี้ต้องพาแม่ไปหาหมอยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตอาการคุณแม่ที่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ นะ อ๋ออยากให้ไลฟ์ใน TikTok ด้วยได้ค่ะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะไลฟ์ใน TikTok นะจ๊ะนะ
ตอกตอกตอกแม่มึงได้เยอะหน่อยดิวะ
แม่อย่าว่า TikTok เนี่ยมัน TikTok นะมาตอกพ่อตอกแม่ได้ไงทำไมแม่พูดจำไม่ดีเลยเนี่ย
กูไม่เข้าใจที่ตอกตอกตอกไม่เข้าใจ กูเข้าใจแต่เหี้ยตอก
ตอก แม่ตอกตอกเนี่ย
โอ้ย
โอเคค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตอาการคุณแม่เทพค่ะ
ไปสักทีเลยว่ะ
<laughs> วันนี้เราจะจากไปด้วยหนังสดนะคะทุกคน อ้าว ไม่เห็น